สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำดินปลูกนะคะดินปลูกที่เราหมักขึ้นมาเองหมักจากอะไรมีส่วนผสมอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะ ทำไมเราถึงจะต้องทำดินหมักเพื่อไว้ปลูกต้นไม้เองทำไมเราถึงไม่ไปซื้อเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลามันก็ถูกค่ะเพียงแต่ว่าการที่เราทำดินหมักไว้ปลูกต้นไม้เองนั้นเพราะว่าเราจะได้ลดต้นทุนถ้าเราไปซื้อเขาเราก็จะเสียเงินเสียทองนะคะถ้าเราทำไว้เองเราสามารถที่จะนำมาปลูกได้ตลอดเวลานะคะอยากจะปลูกตอนไหนเราก็ปลูกได้เลยนะคะไม่ต้องไปซื้อไปหานะคะแล้ววัสดุก็หาไม่ยากนะคะมีอยู่ในบ้านเรือนของเรานั่นเองตัวแรกก็จะเป็น ใบไม้แห้งค่ะใบไม้แห้งที่อยู่ในบริเวณบ้านของเราเองเรากวาดมารวมๆแล้วเราก็เก็บไว้นะคะเก็บไว้เพื่อมาทำดินปลูกนะคะตัวที่สองก็จะเป็น หยวกกล้วยนะคะเราก็จะนำมาหั่นนะคะหั่นหยาบๆก็ได้นะคะให้เขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายๆนะคะถ้าเราใส่ทั้งดุ้นก็จะย่อยยากนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องนำมาหั่นก่อนนะคะตัวที่สามก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะเพื่อนๆปุ๋ยคอกไม่ว่าจะเป็นขี้วัวขี้แพะขี้ควายขี้ไก่ขี้เป็ดได้หมดนะคะตากให้แห้งแล้วเราก็นำมาผสมกับการทำดินหมักดินปลูกนะคะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแกบดำค่ะเพื่อนๆแกบดำใช้ปลูกต้นไม้ต้นพืชต้นไม้ก็จะงามต้นพืชก็จะงามนะคะเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่รากสามารถชอนชัยได้สะดวกแล้วเขาอุ้มน้ำได้ดีนะคะสำหรับแกบดำอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่เลยค่ะเพื่อนๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะใช้ลดลาดวัสดุที่เรานำมาหมักนะคะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวช่วยย่อยสลายได้ง่ายและดีด้วยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเราจะทำดินหมักนะคะหรือดินปลูกที่เราจะหมักเองนะคะหมักด้วยเข่งนะคะอันดับแรกเราจะใส่หยวกกล้วยลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อัตราส่วนก็พอประมาณนะคะพอสำหรับเข่งที่เรานำมาหมักนะคะเสร็จแล้วเราใส่แกบดำไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบไม้แห้งลงไปค่ะ แล้วเราก็ใส่แกบดำไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกตามลงไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราจะลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะก็เติมไปในบัวรดน้ำเลยนะคะประมาณหนึ่งแก้วค่ะ กะเอาก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะลดลาดไปในนี้เลยนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะเราก็จะนำเขาไปเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ทิ้งเขาไว้ประมาณสองเดือนนะคะแต่ว่าเราจะต้องมาลดน้ำทุกๆสามวันนะคะรดน้ำด้วยใช้น้ำจุลินทรีย์ผสมหรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็น้ำเปล่าธรรมดาก็ได้นะคะเราจะลดแบบนี้นะคะทุกๆสามวันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าหลังจากผ่านไปสองเดือนแล้วดินที่เราหมักสภาพเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราหมักทิ้งไว้สองเดือนเสร็จแล้วนะคะหน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถึงเขาจะย่อยไม่หมดนะคะแต่ก็ย่อยสลายไปเยอะนะคะแค่นี้ก็สามารถนำไปปลูกต้นไม้ต้นพืชของเราให้งามได้อย่างสบายเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะวัสดุที่เราใช้ไม่จำเป็นจะต้องอมีตามของยายแมวก็ได้นะคะมีพวกผักตบผักปอดพวกนี้ก็ได้นะคะสามารถนำมาใส่ได้นะคะไม่ว่าเศษผักอะไรก็ได้เราก็สามารถนำมาหมัก ร่วมกับดินหรือว่าปุ๋ยคอกของเราได้นะคะนี่ค่ะปุ๋ยชั้นเลิศของยายแมวเลยนะคะปลูกครั้งไหนก็ใช้ทุกครั้งนะคะทำให้ต้นพืชของเรางามแล้วก็เจริญเติบโตนะคะค่ะสำหรับดินหมักนะคะหมักเพื่อไว้ปลูกต้นพืชต้นไม้ของเราทำกันแบบง่ายๆด้วยวัสดุที่มีอยู่ในบ้านแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้เพื่อทำให้ต้นพืชต้นไม้ของเพื่อนๆงามนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะดินปลูกทำเองง่ายๆไม่ต้องเสียเงินเสียทองไปซื้อต้นไม้ของเราก็งามได้ค่ะ